สองสามโอเค เรียบร้อยละสบายเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งวนหรือแสนเฮงลูกหนึ่งวนครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายลูกหนึ่งวนครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลเลย และอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเรามั่ง
ใช่ครับ ก็ชาวต่างชาติครับ แล้วก็คนไทยก็มี
อ๋อนักมวยต่างชาติไปเรียน แล้วก็เพื่อนเพื่อนๆพี่ในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับเพลง
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
นั่นหกสิบเจ็ดหกสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอโจ๊กเกอร์นะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยแน่นอนคิดว่า
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยโจ๊กเกอร์ยัง
ใช่ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับ
อืมวันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเลย
ครับผม ครับ
ล่าสุดเลย เราต่อยไปที่
ต่อยไปที่นี่ครับ
ที่ลาดเหมือนนี่นะวันนั้นต่อยกับ
ใช่ ต่อยกับแสงตะวันครับ
เปมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปด้วย เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ครับ ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดวันนี้ต่อยร้อยสามเจ็ด
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์ก็เดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับผม
ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มร้อยเลยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณเกือบจะหกสิบไฟแล้วครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดอุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลครับ วันนี้ผมจะเก็บชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณ
โจ๊กเกอร์แป๊ะสายเสีย
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆแค่สี่หมื่นนะ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่เดิมเลยที่นคร
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ต้องมาพวกพี่เมาคีแล้วก็ฝรั่งในค่าย
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเหมือนเดิมเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเก้าตัวนี้
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอพี่แสนเฮงเขา
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่เคยต่อย ครั้งแรก ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มวยฝีมือ
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็น่าจะเดินเบียดไปเรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิบนเวที
ครับ ใช่
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปไปที่วันลุมพินี
เอาไว้ต่อยไปต่อยวันมาไปไงมั่ง
วัน ครับ เพเพญี่ปุ่นครับ
โอ้แพ้คะแนนเหรอ
เพทีเคโอ
โอ้เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อย
วันนั้นก็เวทเวทนี้เหมือนกันนะ
ร้อยสามเจ็ดนี่เลยอืมแล้วห้ายกอะต่อยไว้ไหนล่าสุด
ครับ ห้ายกล่าสุด อืมไปไว้ปลายปีที่แล้วตอนตอนตอน
โอ้ อ๋อหยุดห้ายกไปนานเลย
หยุดหยุด
เลยไปต่อยสามยกมา
ครับ
แล้ววันนั้นที่ต่อยไว้ห้ายกไปไงแพ้หรือชนะ
เพเพเพชรนาเคียนครับที่ใต้ครับ
อืม เวท
เวทร้อยสามสามสามสี่
อ๋อตอนนี้มันโตขึ้นมาด้วยนะ และห่างห้ายกไป
ครับ
แล้ววันนี้กลับมาแล้ว
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาชนะได้ไหม
เอาชัยชนะได้
อ่าร้อยสามเจ็ดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินสองปอนด์ครับ
สองปอนด์ก็เหมือนเคยมาวิ่งอ่ะตามสไตล์เราอยู่แล้ว
ปล่อยปล่อย
อ่าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
พอมาเอาชนะกับใครด้วย
ครับ
อ่า ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
ก็ไม่เยอะครับประมาณสามกิโลนะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ห้าสิบหกสิบไปแล้ว
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับก็เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะเอาชัยชนะมาให้ได้ครับ
อ่าพอมาแจ้งเกิดด้วยนะอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับไปขอบใจมาก
ครับ